เอาจริงๆนะคุณผู้ชม ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำคลิป Q&A สักเท่าไหร่เลยแหวะหนึ่งเลยนะครับ คลิปแบบนี้เนี่ยมันมีไว้ service ฐานแฟนเดนตายของตัวเองเท่านั้นเว้ยแล้วพอมันเป็นคลิปที่มีแค่คนเฉพาะกลุ่มดูกันเนี่ย ก็นำไปซึ่งข้อ 2 ครับ มันได้เงินน้อยนะ <laughs> มันไม่ค่อยจะคุ้มกับเวลาในการตัดต่อคลิปของผมสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อ 3 เนี่ยคือผมเขินนะครับ การที่ผมต้องมานั่งตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเองมันรู้สึกเขินๆแปลกๆไงไม่รู้ แต่ก็เอาเถอะครับ ในโพสต์ที่ผมได้เปิดเอาไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็ได้มีสูงถึง 2,400 คอมเมนต์ด้วยกันนะครับผม ดังนั้นหมายความว่าในคลิป Q&A คลิปนี้เนี่ยต้องมีคนมากดไลค์คลิปนี้ไม่ต่ำกว่า 2,000 คนเว้ย แต่ถ้าหากมันต่ำกว่า 2,000 คนเนี่ยผมจะส่งเราเบคอนหน่อยเรานี่ไปบุกหน้าบ้านคุณยังไงแหละ และเนื่องจากว่าเป็นคลิปที่ผมขี้เกียจจะทำมากๆเลยนะครับ แต่ผมทำเพื่อคนดูดังนั้น ต้นทุนในการทำคลิปนี้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดๆหรือพูดสั้นๆก็คือตูขี้เกียจตัดต่อหากพร้อมแล้วก็อย่าลืม1ไลค์1ติดตามไอ้พวกที่มาเม้นนะ อย่าลืมนะ 2,400 คอมเมนต์ในโพสต์นี้ ถ้าพวกแกไม่มากดไลค์แกโดนเหล่าเบคอนซอยตูดแน่
พี่คือใครหรอ
พี่มีชื่อว่า guywalker นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ซึ่งผมก็คิดว่าผมก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วนะตอนนี้ ก็เป็นว่าหากน้องยังไม่ได้กดติดตามช่อง guywalker กดซะด้วยนะ ช่องนี้ช่องดีมีคุณภาพ ตัดต่อดีเนื้อหาดีพูดจาดีในบางครั้งนะ
ทำไมพี่ถึงมาทำ YouTube
เหตุผลก็ง่ายแสนง่ายเลยนะครับ เพราะว่าผมนั้นอยากเห็นคุณผู้ชมนั้นมีรอยยิ้มที่แสนหวานสำหรับคนที่เครียดๆมาดูคลิปผมก็อยากให้พวกเขานั้นมีความสุข อยากให้ช่องของ guywalker เนี่ยเป็นช่องแห่งความสุขแบ่งปันความสุขให้กับคนดูทุกคนยังไงล่ะ
ทำไมช่องพี่ชื่อ guywalker
สาเหตุที่ตั้งชื่อว่า guywalker นั่นก็เพราะว่าสมัยผมเด็กๆนะครับในยุคของผมเนี่ยมันไม่ได้มีของอะไรให้เล่นมากนักเว้ยมันยังไม่มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตแบบทุกวันนี้นะครับและสิ่งให้ความบันเทิงมันก็มีไม่กี่อย่างหนึ่งเลยนะครับคือการ์ตูนตอนเช้าวันเสาร์อาทิตย์ช่อง 9 โมเดิร์นไนน์การ์ตูนคลับเนาะแล้วก็2นะครับหากเราอยากดูหนังเนี่ยเราก็ต้องไปเช่าซีดีหรือไปซื้อซีดีมาดูนะครับและในยุคนั้นเนี่ยมันมีหนังเรื่องหนึ่งเว้ยที่ผมดูบ่อยมากดูซ้ำวนไปวนมานั่นก็คือหนังเรื่อง Star Wars Episode 1นะครับผมซึ่งในหนังเรื่อง Star Wars นี้เนี่ยตัวเอกนะครับจะชื่อว่าอนาคินสกายวอล์กเกอร์เว้ยซึ่งก็อาจจะด้วยความผูกพันที่ผมเปิดวนดูซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับจนทำให้ผมเนี่ยติดใจชื่อสกายวอล์กเกอร์เว้ยเพราะว่าผมก็ชื่อกายอยู่แล้วถูกไหมหากตั้งชื่อว่าสกายวอล์กเกอร์ มันก็แปลกๆเว้ยดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนคำว่าสกายเป็น guywalker ก็เลยได้ชื่อช่องว่า guywalker นั่นเอง
พี่อยู่จังหวัดอะไร
อยู่ภูเก็ตครับผมมาเที่ยวได้เน่
พี่หน้าตาหล่อไหม
ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองความหล่อของแต่ละคนนะครับเพราะว่าความชอบของแต่ละคนนั้นมันมีไม่เหมือนกันเว้ยแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมองว่าคนเหล่านี้เนี่ยมีหน้าตาที่หล่อเหลาเนี่ยใช่แล้วครับผมหล่อ
ส่ง fan art ได้ทางไหนครับ
ส่ง fan art ได้ทาง Discord เลยนะครับผมก็จะมีห้องเอาไว้ส่ง fan art โดยเฉพาะเลยนะถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ที่ใต้คลิปเลยละกันนะครับน้องก็สามารถเข้าไปจิ้มแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ guywalker ได้นะแต่ว่าผมก็มักจะมีกิจกรรมต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้เล่นกันได้ร่วมสนุกแล้วก็แจกของรางวัลอีกด้วยนะก็ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่เคยทำคลิปอื่นก่อนที่จะมาทำคลิปปัจจุบันไหมคะ
เคยแน่นอนครับคลิปแรกที่ผมทำนั้นก็คือซีรีส์เกี่ยวกับ ARK นะแล้วก็เป็นซีรีส์หลักของช่องเลยด้วยซ้ำนะครับในช่วงแรกๆอ่ะและอาจจะมีเกมอื่นบ้างมาแซมประปรายนะครับแต่คอนเทนต์หลักในช่วงแรกของช่องเรานั้นก็คือเกม Ark Survival Evolved เลยนะ
คิดจะทำคลิปกับช่องวินร็อกเกอร์ไหมครับ
เดี๋ยวพี่ไอเอากับเขาด้วยคิดแน่นอนครับผมใครจะไม่อยากทำคลิปกับยูทูบเบอร์ชื่อดังว่าไหมแต่สาเหตุที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปกับพี่ไอสักทีนะครับเนื่องจากว่างานผมมันล้นมือมากๆเลยนะครับผมต้องลง tie-in ให้ลูกค้าทุกอาทิตย์เลยนะเดือนนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยชีวิตผมมันก็ยังมีอย่างอื่นที่ต้องทำอีกเยอะเลยนะทำให้ช่วงเดือน2เดือนนี้ผมจะไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่เลยนะครับต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ที่ผมเคลียร์คิวว่างแล้วเนี่ยผมจะรีบทักไปหาพี่ไอเลยครับแล้วก็คุณผู้ชมอย่าลืมไปติดตามช่องวินล็อกเกอร์ด้วยนะเขามีแจก Robux ฟรีด้วยนะเว้ยไปตามกันได้เลยนะใครที่ชอบของฟรีไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
พี่มีแรงบันดาลใจอะไรในการทำช่องครับ
แน่นอนครับอย่างที่บอกไปเลยนั่นก็คือความสุขของน้องๆยังไงล่ะผมอยากให้คุณผู้ชมยิ้มได้เว้ยนี่ผมพูดจากใจเลยนะอย่างอื่นผมไม่เคยสนเลยผมแค่อยากให้คนดูช่องผมเนี่ยเขามีความสุขแค่นั้นเลย
พี่อายุเท่าไหร่
ปีนี้จะ30แล้วครับ
พี่สูงเท่าไหร่
น่าจะ178ครับผม
พี่ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุด
พี่ชอบเล่นเกมนายพรานเดินป่าครับเคยเล่นไหมสนุกเนะลองหาเล่นดูสิ
พี่ทำคลิปมานานกี่ปีครับ
ถ้านับอายุของช่องตอนนี้นะครับก็ปีกว่าแล้วแต่ว่าถ้านับการทำช่องจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะแค่ประมาณเกือบปีนะครับเพราะผมก็มีบางช่วงที่ผมทิ้งช่องไปทำงานประจำนะครับผมแล้วก็กลับมาทำช่องอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับ
ทำไมพี่ไม่เล่น ARK
ถามว่าทำไมไม่เล่นอาร์คอย่างนั้นนั่นแหละคำตอบมันง่ายแสนง่ายครับกูได้เงินน้อย
พี่ชอบทำคลิปแบบไหนสุดครับ
ส่วนตัวนะครับผมชอบ cast เกมมากที่สุดครับผมการ cast เกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันรู้สึกสนุกนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาวางแผนมาวางสคริปต์อะไรมากมายในการถ่ายทำเนาะเราก็แค่ทำตัวให้ไหลไปกับเนื้อเรื่องของเกมนะครับแต่ข้อเสียของคอนเทนต์แนวนี้ก็คือคนจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับผม target มันน้อยมากๆเลยนะมันมีช่องที่ทำแบบนี้เยอะมากๆเลยนะครับเอาไว้ช่องผมดังเมื่อไหร่แล้วเนี่ยผมจะกลับไป cast เกมอย่างที่ผมได้ตั้งใจเอาไว้นะครับ
ใช้แอปอะไรตัดคลิป
ใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro แบบรายเดือนที่จ่ายเป็นรายปีครับผมแต่ตอนนี้กำลังหัดใช้ CapCut Pro อยู่นะครับซึ่งก็ไม่มีเวลาว่างในการเรียนรู้เลยว่ะช่วงนี้
ตอนที่ทำคลิปแรกแรกเนี่ยอายไหมและพี่คิดหน้าปกช่องได้อย่างไร
ถามว่าอายไหมผมไม่อายนะครับเนื่องจากว่าไม่มีใครรู้จักตัวตนผมเว้ยได้ยินแต่เสียงและได้เห็นแต่สิ่งที่ผมทำเท่านั้นนะครับความอายมันไม่มีอยู่แล้วแหละเนาะส่วนคิดหน้าปกช่องได้อย่างไรหมายถึงหน้าปกไหนครับหน้าปกอันนี้ปะถ้าเป็นหน้าปกนี้นะครับผมก็แค่คิดอะไรไม่ออกนะครับแต่ดันไปเห็นรูปนี้มันสวยดีแล้วก็เกี่ยวกับเกมอีกด้วยนะครับผมก็เลยเอามาตั้งเป็นปกช่องแค่นั้นเลยครับ
คุณถนัดซ้ายหรือขวา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับผมถนัดซ้ายเว้ยทุกคนแต่ที่งั้นนะครับคนถนัดซ้ายเนี่ยก็ใช้ชีวิตลำบากมากๆเลยเว้ยสมัยผมเรียนมหาลัยอ่ะมันจะมีหลายห้องที่มีโต๊ะเก้าอี้แบบนี้เว้ยซึ่งเป็นโต๊ะที่ออกแบบมาให้คนถนัดขวาเท่านั้นมันโคตรเหลื่อมล้ำเลยว่ะแล้วคนถนัดซ้ายอยู่ส่วนไหนเลย <laughs> แถมตอนเขียนหนังสือรู้อะไรไหมคนเขียนซ้ายเนี่ยมือเขาก็จะทับตัวหนังสือเว้ยบางทีหมึกยังไม่แห้งเนี่ยมือของเราก็จะลูดหมึกเปื้อนตามหน้ากระดาษโอ้โหมันใช้ชีวิตลำบากเสียจริงนะครับคนเขียนซ้ายเนี่ย
ชอบดูหนังหรืออนิเมะเป็นเรื่องอะไรครับ
ชอบดูทั้งสองอย่างเลยนะครับชอบดูทั้งหนังทั้งอนิเมะเลยนะเริ่มจากหนังก่อนแล้วกันนะครับหนังที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะต้องเป็นหนังที่มาจากคนแสดงคนนี้เลยครับลีโอนาร์โด ดิคาปิโอเว้ยซึ่งผมชอบนักแสดงคนนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็ตามผลงานแกมาเกือบทุกเรื่องแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องCatch Me If You Can เรื่อง The Great Gatsby เรื่องนี้ผมชอบจัดๆเลย The Great Gatsby เนี่ยแล้วก็มี Inception นะครับเรื่องนี้ก็สนุกก็อีกเรื่องนึงที่ผมดูบ่อยมากเลยก็คือ Django นะครับนี่ประมาณนี้นะครับส่วนอนิเมะที่ผมชอบมากที่สุดแล้วก็ยังชอบอยู่นะครับก็คือจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วว่าชื่อไทยน่าจะเป็นคนสืบผีนะครับเมะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นแนวรักๆใคร่ๆนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวของคนกับผีนะครับที่มาพบรักกันที่โรงเรียนเว้ยซึ่งผมโคตรชอบเลยนะครับเป็นเมะที่ผมดูเป็นเรื่องแรกๆในชีวิตเลยนะ
พี่เลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมว
นี่เลยครับคุณน้ำตาลหมาของผมเองเป็นไงจริตนางได้ไหม
พี่เรียนจบยัง
จบแล้วครับผมจบปริญญาตรีนะ
พี่ทำอาชีพอื่นนอกจากยูทูบเบอร์ไหมครับ
ถ้าตอนนี้ก็ไม่ทำเลยครับเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเลยแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมทำมาหลายอาชีพมากเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารเด็กเสิร์ฟในโรงแรมเป็นพนักงานต้อนรับโรงแรมก็เคยเป็นนะครับเป็น lifeguard ก็เคยเป็นรับสอนพิเศษก็เคยทำนะครับแล้วก็เคยเป็นครูอยู่ช่วงหนึ่งเป็นครูสอนหนังสือเนาะก่อนลาออกจากครูมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
พี่เป็น LGBTQ ไหมครับ เพราะปกหลังเป็นสีรุ้ง
ปกหลังเป็นสีลุงโ
พี่ทำไมถึงมีแต่คนบอกว่าพี่เป็นเกย์
นั่นน่ะสิผมก็ไม่ได้เหมือนเกย์ตรงไหนนะแต่แบบช่วยหยิบสบู่ก้อนนั้นให้หน่อยดิ
พี่มี TikTok ไหม
มีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ TikTok ผม guywalker underscore นะมีขีดหนึ่งขีดนะครับแล้วก็ตอนนี้มีพวกมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นผมเยอะมากเลยคุณผู้ชมใน TikTok อะถ้าเกิดใครเจอก็ฝาก report หน่อยก็แล้วกันนะครับผมตาม report กันไม่หวัดไม่ไหวมันมีมาทุกเดือน report ไปเป็น 10-20 ช่องแล้วนะเอาจริงซึ่ง TikTok ผมเนี่ยอันนี้นะครับนี่ช่องจริงช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นเว้ยหากใครเจอนะหากใครเจอรบกวนแคปหน้าช่องหรือว่าเอาชื่อช่องมาบอกผมหน่อยกันแล้วกันจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยครับ
พี่ชอบกินอะไรมากสุดที่ไม่ใช่ของรสจัด
เงดก็น่าจะเป็นถั่วแระละมั้งใช่ถั่วแระเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะรู้ไหมว่าเซเว่นก็มีถั่วแระขายด้วยนะครับเป็นถั่วแระถุงนะแต่ถ้าเกิดจะให้อร่อยจริงเนี่ยต้องซื้อถั่วแระตามตลาดที่ชาวบ้านเขาทำขายเว้ยจะอร่อยกว่าถั่วแระเซเว่นเยอะเลยนะครับแต่ว่าหากินยากมากๆเลยนะ
พี่เกิดวันที่เท่าไรกับและพี่ชอบฟังเพลงอะไรครับ
เกิดวันที่ ขอไม่บอกวันที่ก่อนได้แม่แต่ว่าเกิดกลางๆเดือนธันวานะครับผมส่วนเพลงที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ
อ้วกมามีแต่พริกหยวกอ้วกมามีแต่ไข่ลวกเมามวกเมามวกยืนคุยกับมดปลวก
คอมพี่สเปคไรครับ
เอาแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับคอมผมตัวนี้แรม32นะครับผม CPU ก็ i7 Gen 13 มั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวท็อปของ i7 แล้วนะครับส่วนการ์ดจอก็ RTX 4060 Ti นะครับผมเมนบอร์ดจำไม่ได้เอาคร่าวๆแค่นี้ก็แล้วกัน